สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยุให้เลิก เพราะสาเหตุนี้ บอลเชิญยิ้มตอบชัดทำไมยุให้โชคเลิกเมีย ฟังแล้วถึงกับร้องอุ๊ยเลย กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าครั้งใหญ่ระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ที่มีประเด็นเรื่องงาน งดรับงานและถึงขั้นยกเลิกคิวงานคู่ทั้งหมด 50 งาน แต่เหมือนว่าเรื่องราวจะไม่แค่บอลและโชค เมื่อล่าสุดวันที่ 3 สิงหาคม 65 ทางด้านภรรยาของโชค นัทก็มาร่วมรายการโหนกระแสเคลียร์ประเด็นทั้งหมดด้วย แต่มีช่วงหนึ่งที่นัทถามพี่บอลกลางรายการว่า จริงไหมคะที่พี่พูดว่า พี่จะไม่มีวันดีกับเองได้จนกว่าเองจะเลิกกับเมีย เมียมึงมันคนไม่ดีจริงไหมคะ บอลตอบว่าถูก นัทถามตอบว่าพี่มีเจตนาให้หนูเลิกกันทำไม ในเมื่อหนูจดทะเบียนสมรสมีลูกด้วย แล้วมียุให้หนูเลิกกันเพราะอะไรคะ บอลตอบชัดๆเลยค่ะว่า เพราะตอนนี้คุณทำกับผมไปนินทา คุณร้ายมาก นัทก็ถามว่าหรอคะ หนูร้ายเหรอคะ นอกจากนี้โชคก็ยอมรับว่าเดินตามเมีย อันนี้จริง เพราะผมให้เกียรติเขา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ